หนึ่งครั้ง กราบนิมนต์
กราบถวายความเคารพพระญาณกวี พระเถรานุเถระทุกรูป เพื่อนสาธมิกทุกรูป และขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมทุกท่าน เอามือลงได้จ้ะ ประเพณีการพนมมือก็ถือว่าเป็นความเคารพ ทีนี้คำว่าเคารพมาจากคำว่าคารวะนะคำว่าเคารพมีองค์ประกอบอยู่สามประการ สามประการห้ามยกแบบนี้แล้วใช่ไหม ยกแบบนี้ก็ได้จ้ะ สามประการก็คือระมัดระวังในขณะที่ฟังตั้งใจในขณะที่ฟังแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาตามในขณะที่ฟัง ฮัลโหลพร้อมหรือเปล่าเนี่ย ฟังอยู่ไหม ใครฟังสาธุดังๆด้วย ตกลงเวลาฟังต้องใช้อะไรฟัง <laughs> จ้ะอ่ะกลับมาสู่ขบวนการนิดเดียวจ้ะคือองค์สมเด็จพระสังฆราชที่วัดบวรท่านเคยกล่าวไว้บอกว่า ก่อนจะให้ก่อนจะให้พรเป็นภาษาบาลี ให้ช่วยกล่าวสัมโมทนียคาถาเป็นภาษาไทยด้วยเพราะว่าคนไทยไม่ได้เรียนบาลีกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะ กล่าวเป็นภาษาไทยก็ขอเอาคำพรที่พระองค์ท่าน ได้ประทานให้กับชาวไทยเรา พวกเราพนมมือแล้วว่าตามจ้ะ คิดดีพูดดีทำดี
คิดดีพูดดีทำดี
เป็นสีเป็นพรสูงสุด
เป็นสีเป็นพรสูงสุด
ไม่มีพรเทพพรมนุษย์
ไม่มีพรเทพพรมนุษย์
เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง
เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง
คิดดีพูดดีทำดี
คิดดีพูดดีทำดี
เป็นสีเป็นพรสูงสุด
เป็นสีเป็นพรสูงสุด
ไม่มีพรเทพพรมนุษย์
ไม่มีพรเทพพรมนุษย์
เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง
เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง
ใครท่องได้ลุกขึ้นท่องแล้วมารับรางวัลจ้ะ
ผมผมท่องได้ครับ
อ่ะ นิดเดียวจ้ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราได้ยินเราจะลืมแต่ถ้าได้เห็นเนี่ยเราจะจำแต่ถ้าได้ทำด้วยจะเข้าใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะให้เราได้ทำด้วยเพื่อความเข้าใจคำว่าทำก็คืออยากจะให้ใช้ภาษามือ ใครเริ่มขี้หลงขี้ลืมแล้วไหนช่วยยกมือสูงๆสิ นี่นี่นัดกันมาเลยใช่ไหมเนี่ยเอามือลงจ้ะ
ร้อยหนึ่งปีครับคุณยาย
ร้อยหนึ่งปี คุณคุณแม่ได้ยินไหมเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย ฮัลโหล อาม่าโอยเทียบ่อย โอเคจ้ะอ่ะเดี๋ยวฝากนะ อาตมาได้ฟังคำพรของสมเด็จพระสังฆราชและประทับใจมากแล้วพอไปเจอไปกราบหลวงปู่ปัญญา ท่านให้แถมมาอีกสองดี ก็คือคบเพื่อนดีกลับไปสถานที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวฝากไปห้าดีแต่ถ้าได้ยินจะลืมได้เห็นจะจำได้ทำด้วยจะเข้าใจพอดีได้คุยกับหมอสมองหมอสมองบอกว่าถ้าเราฝึกภาษามือไปพร้อมๆกับการพูดมันจะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์โรคความจำเสื่อมแล้วก็เป็นการพัฒนาฝึกสมองสองด้าน เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกเราดูหน้าตาแล้วก็น่าจะฝึกสมองสองด้านนิดหนึ่งนะอ่ะเอามือชี้หัวเลยจ้ะ ว่าตามแล้วทำตามจ้ะคิดดี คิดก็คือตัวนี้ดีก็คือตัวนี้คิดดี พูดดี เวลาพูดต้องหมุนนะถ้าชี้เฉยๆภาษาไม่คือภาษาใบ้คือปากถ้าหมุนเนี่ยพูดถ้าขยับแบบนี้บ่นถ้าเอามือป้องนี่นินทาแต่ถ้าแบบนี้โง่โง่โง่ เพราะนั้นเวลาใครอารมณ์ไม่ดีใส่เราอย่าไปทะเลาะกับเขาทำมือแบบนี้ก็พอ ไม่ได้ว่าเขาโง่แต่บอกตัวเองว่าอย่าโง่เพราะว่าโกรธก็คือโง่โมโหก็คือ ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่เอาใหม่คิดดี พูดดี ทำดี คบเพื่อนดี ไปที่ดี ชีวิตดีดี ทีนี้หมอสมองบอกว่าถ้าพูดได้สามภาษาขึ้นไปสมองสองด้านมันจะช่วยกันทำงานและเวลามีปัญหามันจะแก้ไขได้เร็วเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไปสามภาษาเลยจ้ะว่าตาม think good speak good do good have good friends go to good place ภาษาที่สามอันนี้สำคัญมากเลยเป็นภาษาดึกดำบรรพ์ตอนนี้ไปลงสนามบินที่ไหนก็แล้วแต่พอลงปุ๊บเราจะได้ยินภาษานี้เพราะฉะนั้นฝึกให้ได้แล้วเชื่อมั่นว่าพวกเราจะจำได้ด้วยว่าตามดังๆคิดดี ว่าวดี เฮ็ดดี คบหมู่ดี ไปหม่องดี ชีวิตดีดี จบแล้วครับผม